เลยว่าสิมีเห็ดให้เฮาได้เก็บเนาะ อุ้ยยะ เบิ่งดู มาตรวจเช็คกันดู ได้บ่ ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่พี่น้อง จะหมานขนาดนี้ เห็นบ่ล่ะ แจ็คพอตแตก เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มาเนาะ นี่เบิ่งฮอยทาก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ MADAM HED MUSHROOM พาเข้าป่ามาหาเห็ดนางรมเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหยัง ขับรถผ่าน เฮ้ย เห็ดนางรมว่าซั่น จอดรถมาเบิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าลาวสิใส่ได้บ่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า บานเปิงเคิงอยู่จั่งซี้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าใส่บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาเห็นก็ดีใจแล้ว เข้าป่ามาเห็นเห็ดก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เฮาก็สิ ถ้าลาวใส่บ่ได้ เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไป ไปหาหม่องใหม่เนาะจ้ะ เผื่อมันมี ถ้ามันเกิดมันก็ต้องเกิด มันต้องมีนำกันล่ะพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่นั่นน่ะ เห็ดนางรมเด้นั่น เดี๋ยวมาดามสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ พี่น้อง เห็ดนางรม เจ้าเห็นบ่นั่นน่ะ นั่นน่ะคือเห็ดนางรมเด้นั่น ว้าย ลาวสิเฒ่าแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง คือสิใส่บ่ได้ดอก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาไปหาขอนใหม่เนาะจ้ะเนาะ หวังว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเด้อ ได้เห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า นั่นน่ะ โอ้ เห็ดนางรมอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แนมมาบานเปิงเคิงอยู่แหม สุดยอดอีหลี ยังมีเห็ดเกิดอยู่นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ ว่าสิมีอีกบ่เนาะ มันเหลือเชื่ออีหลีเด้อพี่น้องเด้อ นี่หม่องนี้แพทก็ลืมมาเบิ่ง เบิ่งติล่ะ บ่แม่นลาว เฮ้ย ไปไสล่ะ คือบ่เห็นมี เน่าถิ่มไปซื่อๆมั้ง คือว่าลาวบ่ใหญ่ แต่ว่านี่ ว้าย บ่ได้มาเบิ่งดนแล้วเนาะ เนี่ย บ่ได้เบิ่งป่าดนแล้วพี่น้อง เบิ่ง เห็ดบานเทินๆ จะว่าเน่าถิ่มไหม อุ้ยยะ เอ้ย เห็ดเน่าถิ่มไหม นี่ โอ้ย แต่ก็คันสิเอาก็พอเอาได้ แต่มันพอกระเทินเนาะ นี่ เอาปล่อยให้ลาวไว้ซะ เป็นเชื้อเป็นแนวไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดนางรมนะจ๊ะ เห็ดนางรมนี่ เออ สุดยอดอยู่เด้ล่ะ ยังมีเห็ดนางรมเกิดอยู่เนาะ ในความคิดว่า คิดว่าเพิ่นสิบ่เกิด ก็เลยบ่มาเบิ่งจักเทื่อน่ะแหมพี่น้องจ๋า เออ สุดยอดอยู่เด้ล่ะ ขึ้นอยู่เนาะ เห็นดอกเห็ดอยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บอกแล้วมันต้องมีเพื่อน เห็นบ่ นี่ นี่ ว้าย เห็นส่ำนี่ก็ดีใจ เห็นบ่ นั่นน่ะ ไอ้ยะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บเห็ดนางรมหน้านี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ มันก็บ่ทันได้ฮอดหน้าฮ้อนคักปานใดล่ะ ก็บ่ทันได้เบิดหน้าหนาวดีปานใด ปกตินี่เขาสิเอิ้นว่าเห็ดนางรมหน้าฮ้อนคือหน้าหนาวดี มันยังหนาวอยู่ก็เอิ้นเห็ดนางรมหน้าหนาวหลงฤดูเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ ไปเก็บต้นนี้ แต่ต้นนี้เอาได้ เอาได้นี่ แต่ว่าโตขอนที่ผ่านมาน่ะ กับขอนแรกน่ะมันเฒ่าเด้อพี่น้อง ต้นนั้นกะมันอยู่สูง บ่อยากเสี่ยงตอยลงมาเผื่อลาวใส่บ่ได้เนาะจ้ะ เบิ่งส่องเบิ่งอีกดูมันมีบ่ โอ้ มีส่ำนี้ <laughs> ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว โอ้ย ดีใจได้เก็บเห็ดนางรมพ่อแม่พี่น้องจ๋า เออเนาะ มาดามเจ้าก็ได้ หมานหมาน โอ้ย ว่าแต่ได้ออกป่า เห็นบ่นี่ หมานหมานคือเก่านี่ เห็นบ่ ส่ำนี้ก็ป่นกะแกงกะผัดได้เด้อนี่เนาะ ไปเบิ่งต่อว่าสิมีหมู่เพิ่นบ่เนาะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเนาะ วันนี้บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส แบบว่ามีแดดแต่ว่าหนาว มีแดดแต่ว่าหนาวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อย่าสิว่ามีแดดแล้วบ่หนาวเด้อ หนาวคัก แต่ว่ามันวิวมันสุดยอดเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ ตะเว็น อุ้ย ตะเว็นส่องตา สวยงามค่ะ ไอ้ยะ พี่น้องจ๋า อุ้ย คนอะไรจะหมานขนาดนี้ เห็นบ่ล่ะ แจ็คพอตแตก เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง มาเนาะ นี่เบิ่งฮอยทากกินไปว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็ยังได้เก็บอยู่ โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้องจ๋า สุดยอด สุดฟินนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะจ้า นี่ฮอยลาวแห้งถิ่มไปเนาะ ฮอยลาว เฮาบ่ได้มาเก็บนะแหม แล้วก็เพียข้างใต้เด้อ มาดามจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวนะคะ ขอให้ดูทั่วๆ ก่อนนะ เผื่อมีอีก เนี่ย ข้างใต้พุ้นนะ ฮอยแห้ง ฮอยลาวแห้งถิ่ม พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ เฮาบ่ได้มาเบิ่งอะ มาดามก็คาได้เก็บผักกระเทียมตักปลาอยู่เนาะ มาจัดการเก็บกันเลยจ้ะ แค่นี้ก็ฟินแล้วนะคะ สุดยอดจ้ะ จักสิตั้งกล้องมุมใดโซนใด เออ มุมนี้โซนนี้ล่ะเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หมาน ฟินบ่พ่อแม่พี่น้อง ฟินฟินหมานหมานนะจ๊ะ <laughs> โอ้ย <laughs> คนหยังจังสิหมานว่าแต่ออกป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดดดีเฮาก็ออกป่า เพราะว่าช่วงนี้กะ มันก็มีสิ่งของป่า อาจจะเป็นเห็ด เห็ดหูหนูเนี่ย ฝนตกนำๆ ลงมาจั่งซี้กะ หันไปเก็บน่ะ มีได้พ่อแม่พี่น้อง เห็ดหูหนูก็มีให้เก็บเด้อจ้ะเด้อ คันเฮาบ่ได้ไปอะ พูดถึงว่าเพียงแต่ว่าลางเทื่อมาดามก็เฮ็ดแต่งาน แต่งานเนาะ คอมเมนต์บ่ได้ตอบก็อย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เทิงแฟนอันยูทูบ เทิงแฟนเพจนั่นละ บ่ได้ตอบเลยแหละ เอาไลค์เอาหัวใจไปกันแล้วกัน โอ้โห ยังสวยอยู่เลยนะคะ โอ้ย หมานหมานพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมานหมาน <laughs> หมานจ้ะ เห็นบ่ มันก็ยังออกมาให้เฮาได้เก็บอยู่เรื่อยๆ เนาะ นี่ เอ้ย ตัวนี้จ่งไว้ จ่งไว้ ดอกน้อยๆ เพิ่นกะ นี่ นี่ ดอกน้อยๆ เพิ่นเนาะ เห็นบ่นี่ ดอกน้อยๆ เพิ่น โอ้ย ส่ำนี่ก็โอเคแล้ว ฟินแล้ว ตัวนั้นจ่งไว้ เห็นบ่ บอกแล้วมันต้องมี คันเฮาว่าแต่ออกป่ามันก็ได้เก็บเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ไอ้ยะ <laughs> ไป นี่ เดี๋ยวฮ้องกะตาแล้ว ไป ไปลุ้น ไปฟิน ไปม่วนนำกันต่อเด้อจ้ะเด้อ ชมธรรมชาติไปด้วยนะคะ เก็บเห็ดไปด้วย ชมธรรมชาติไปด้วยจ้ะ ธรรมชาติของป่าเนาะ สวยงามจ้ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นขอนนั่นสิมีเห็ดบ่ เผื่อแจ็คพอตแตกอีกเนาะ บ่มีจ้ะ มีแต่ขอนเปล่า อุ้ย ผุเบิดแล้วนี่ ผุเต็มที่จังซี่นะ เห็ดออกดีดี แล้วก็ผุไปผุมา เชื้อเห็ดแล้วก็สิเบิดไปเองเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เนี่ย เดี๋ยวเห็ดออกคักออกแน่เนี่ย ถ้าเบิ่ง หน้าฮ้อนนี่ ขอนนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถ้าบ่มานี่เป็นมื้อที่มาดามเสียใจที่สุดเลย สิเสียใจแฮงถ้ามื้อนี้มาดามบ่มาป่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดู เห็ดนางรม ขึ้นเต็มขอนอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่ส่ำนี่ก็เอิ้นว่าหลายเด้อ บ่แม่นมีแค่นี้เด้ ที่เฒ่าถิ่ม เน่าถิ่มก็มีพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้โห ใครจะรู้ล่ะว่าคุณจะเกิด นี่ เบิ่งติล่ะ เห็ดทั้งนั้นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ท่านี่นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ เพีย ปาด มาดามคาแต่ตักปลา ไม่รู้ว่ามันจะขึ้น นี่ วิยะ เห็ดนางรม พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะอีกนั่นน่ะ อันนั้นเน่าถิ่มเลยนั่นน่ะ เน่าทิ้ง อันนี้ก็เน่าทิ้งก็มี ปาด ขอส่องเบิ่งคักๆ หน่อยเด้อ ปาดโธ่ เพีย พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ ดูสิคะ นี่ บ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีเห็ดให้เฮาได้เก็บเนาะ อุ้ยยะ เบิ่งดู มาตรวจเช็คกันดูว่าได้บ่ ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่พี่น้อง ตัวนี้ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไห้แล้วบัดนี้เจอเห็ดเนี่ย เจอเห็ดร้องไห้เลยนะคะ นี่ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เจ้าเบิ่งซอยมาดาม ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าเราจะได้เก็บเห็ดนี่ เก็บเลยจ้า นี่ เนาะ ไป จนว่าเน่าถิ่มก็มีแหม อุ้ย โหดโพแล้ว บ่รู้ไงว่าสิมีเห็ดนั่นน่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ มันแยกร่างบ่ได้พี่น้อง ส่ำนี้ก็ฟินแล้วล่ะเนาะ แค่นี้ก็ฟินแล้วจ้ะ มา เก็บเลยได้บัดนี้ พาพ่อแม่พี่น้องเก็บ เดี๋ยวเก็บลายใด เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งกล้อง เก็บลายนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอยู่ดอกเนาะนี่ โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง บ่น่าเชื่อว่าสิได้เก็บเห็ด เห็นบ่ ถ้าบ่มามื้อนี้เสียใจอีหลีเด้อพี่น้อง วันเนี้ยถ้าไม่มา มันสิเน่าถิ่ม บ่แม่นหยังดอก ถ้าบ่มานี่ นี่ก็สิเน่าแล้วนี่ แต่ก็ยังใส่ได้อยู่ เดี๋ยวสิเบิ่ง โอ้ย นี่ อันนี้เละแล้วเด้อ เละแล้ว บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เละ เละตุ้มเป๊ะเลย แต่ดอกนี้ใส่ได้อยู่ นี่ ตัวนี้ใส่ได้อยู่จ้ะ โอ้ย แต่ว่าลาเกิดแต่ยามใดเนาะ เสียดายเด้ ดูเบิ่งช่อนี่ดู ช่อนี้ยังใส่ได้อยู่จ้ะ นี่ โอเคอยู่ช่อนี้ โอ้ย เอา เดี๋ยวกล้องเฮานี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวตั้งเบิดขึ้นแหน่จักหน่อย เพราะว่าพี่น้องสิได้เห็นนำเนาะ โอเค นี่ ตัวนี้ยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ นี่ เบิ่ง บ่น่าเชื่อว่ายังสิได้เก็บเห็ดกันยังวะ <laughs> ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ มาดามดีใจแท้เด้ มันบ่คิดบ่ฝันน่ะนะ <laughs> ว่า อู้ย มันอากาศดี ไปเลาะเบิ่งป่าก่อนนะ ว่าซั่น โอ้ย มาก็ได้อีหลี เห็นบ่ หมานหมาน นี่ เว้ย ส่ำนี่ก็หมานแล้วเด้อ ไป ยังมีอีกอยู่เด้อจ้ะ ฝั่งพุ้น ไปเอาฝั่งพุ้นต่อเนาะ ว้าย สุดยอดอีหลี <laughs> มาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิได้เห็นนำกัน บัดนี้มาดามถนัดซ้ายเด้อบัด <laughs> นี่ โอเคอยู่ ตัวนี้เลือกเอา ดึงเอาจังซี่ก็ได้ ทางใต้น่ะเน่าแล้วนี่ ตัวนี้ยังใส่ได้อยู่ โอเคอยู่ ตัวนี้เดี๋ยวเอื้อมมือมาเอา ฟัง แต่ว่าหม่องพุ้นน่ะ เดี๋ยวมาดามสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ เอาได้ส่ำนี่ละพี่น้อง ตัวนี้เน่า นั่นน่ะ เห็นบ่ เน่าถิ่มเบิดเลย ตัวพุ้นก็เน่า ตัวใดเน่าเฮาก็บ่เอา พุ้นน่ะ เน่า ตัวนี้ก็เอาส่ำนี่ละ อุ้ย ส่ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วนะ นี่เบิ่ง ไม่น่าเชื่อนะคะ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่ายังจะได้เก็บเห็ด เห็นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นกันต่อว่าสิมีเห็ดให้เฮาเก็บอีกบ่ ส่ำนี่ก็หมานแล้ว อุ้ย สุดยอด สุดยอดอีหลี สุดยอดความฟินความหมานเนาะจ้ะเนาะ นี่อีกพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้สงสัยเฒ่าแล้วล่ะ แนมเบิ่งจากนี่ก็ฮู้แล้ว บ่ต้องต่อยลงมาให้เสียเวลาเนาะ เฒ่าแท้แน่นอน 100% จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นดอกเห็ด อันนี้ก็เห็ดนะจ๊ะ แต่ไม่ใช่เห็ดกินได้นะจ๊ะ เห็ดตายเบื่อจ้ะ <laughs> อันนี้เห็ดตายเบื่อเด้อพี่น้อง เบิ่ง วิ จะมันขึ้นคักขึ้นแน่ เห็ดตายเบื่อก็ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง มันเหลือเชื่ออีหลีเด้ มันยังมีเห็ดให้ขึ้นเนี่ย เบิ่ง พุ้นน่ะ ขึ้นมาอ่อนๆ ใหม่ๆ ก็มี หมู่เจ้าเห็นบ่นั่นน่ะ แล้วก็เทิงๆ พุ้นน่ะ ป๊าด ต้นนี้นี่แพทมาสอยไปแล้วได้พี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้โห เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ล่ะพี่น้อง ไม้สอยมาดามก็พังไปแล้วเด้ นี่เบิ่งเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง เห็ดนางรม สุดยอดอีหลีเลยมา จั่งใดก็สิเอาให้ได้ละมา เดี๋ยวหาไม้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เอาบ่ได้สูงๆ ก็เอาต่ำๆ นี่ล่ะเนาะ อุ้ย เลิศเลิศเลิศ หมานแฮงมื้อนี้ ตั้งกล้องระยะไกลแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันตั้งไกลมันสิแนมบ่เห็น เห็นอยู่ดอกเนาะนี่ โอ้ย มันมืดแต่แม้ถ้าเฮาตั้งอีกอันนี้มันสิสวนอันแดด หาไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไม้มาดามเห็นบ่ เอาให้ได้ละ ถึงพี่น้องเอ้ย ถึง ถึง โอ้ย ถึงจังเลย เน่ากินบ่กันตัวเนี่ย อุ้ย ยินบ่ เห็นบ่ แต่สูงๆ พุ้นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย สูงๆ พุ้นก็มีแหม เตี้ยๆ ก่อน สูงค่อยว่ากัน เบิ่งมาเด้อ เดี๋ยวข้อยสิพาไล่เก็บเด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลยนะวะ เห็ดขอนนี่ เอาให้เบิด เล็กๆ น้อยๆ นี่ ฝนตกซะแล้ว เพิ่นได้เกิดขึ้นมาอีกนะ หมานแท้เนี่ย นี่ เดี๋ยวลองตัวสูงๆ หน่อยก่อนดู เดี๋ยวพาเก็บทีเดียวเด้อจ้ะ สูง เอาถึงก็เอา บ่ถึงก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าทรงสิถึงอยู่พี่น้อง เงียบ เงียบสู่สายตา โอ้ย ได้เสย เพิ่นน่ะ ได้แล้ว ได้อยู่ ลุ้นเด้อ ได้อยู่ พี่น้อง ดีใจ ได้ มาเบิ่งมาลุ้นมาเก็บนำกัน ปาด เอาไปเอามามันสิเต็มกระตาได้นี่ มา ค่อยๆ นี่เบิ่ง อันนี้มันหล่นลงมาแต่ยามใดบุญ ฮอยคนมาต่อยนำแหละ เอามาเก็บกัน นี่พี่น้องจ๋า นี่ อายะ พุ้นน่ะ เบิ่งดอกเล่า บ่เอาจังใดเนาะ งามกระดอกกระเดีย พุ้น เอ้ย ขนาดต่อยลงมาแตกเลยนี่ นี่ นี่ สุดยอดเลยเห็นบ่ ป๊าด เดี๋ยว นี่ พุ้นนะ เบิ่งช่อเพิ่น เห็ดนางรมยักษ์ใหญ่พี่น้องเอ้ย ช่อใหญ่ เต็มกะต่าเลย อุ้ยยา สุดยอดอีหลีเลย บ่น่าเชื่อเนาะ เต็มต้น <laughs> บ่น่าเชื่อ MADAM HED เรายังได้เก็บเห็ดนางรม เบิ่งติล่ะ คนหมาน แดดดีเป็นใจอีกต่างหากมื้อนี้เนาะ นี่ พวน เก็บไปเก็บมา ต่อยไปต่อยมา มันก็สิเต็มกะต่าตั๊ว เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งนี่ เราขออยากให้มีคนมาฮับ คิดฮอดเอื้อยสวยเด้ ให้เอื้อยสวยมาฮับให้ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย ช่อแหม ยักษ์ใหญ่อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต่อยหล่นตุบเลยแหม เสียงหล่นเพิ่นน่ะ นี่มึงดอกน้อยๆ เพิ่น ช่อน้อยๆ เพิ่น อ้าย สุดยอดอีหลี สุดยอดเลย แนมซอยมาดามเด้อพี่น้อง แนมซอยกันเด้อ แพทว่ามันหลายกว่านี้อยู่เด้ ที่ต่อยลงมานะ คือจั่งมันหล่นโขบโขบโขบอยู่ เบิดละบ่ เบิดละไปคะ สงสัยสิเบิดแล้วพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดอีหลี มา เดี๋ยวมา ตัดเฮ็ดความสะอาดกันเลยเนาะ ตัดทำความสะอาดออกไปเลย ฟินคัก เฮ้ย ผู้ใดฟินนำมาดามเนี่ย <laughs> สุดยอดเลยเนาะพี่น้องจ๋า อีหยะ ไม่น่าเชื่อนะคะ นี่ เจ้าเบิ้งพุ้นนะ สุดยอดอีหลี คือจั่งเห็นอันน้อยๆ เพิ่นก็หล่นลงมาหลายอยู่ นี่ส่ำนี้อีหลีบ่ พี่น้องเบิ่งติล่ะ นี่เฮาบ่ต้องเอาไปให้มันหนัก มาดามสิพาเฮ็ดจั่งซี้เลยนี่ ตัดออก นี่ เอาแต่ที่เพิ่นใส่ได้ ขาเพิ่นบ่ต้องเอาไป นี่ เอ้ย พุ้นนะ โอ้ โอ้ ตัวที่มันเน่าเฮาก็เอาออก ตัวที่มันบ่งามนะแม่ เฮาก็เอาถิ่มไป เอาแต่ที่มันงามๆ ตัวนี้ก็บ่เอาดอกเนาะ นี่มันทรงมันสิเน่าแล้ว ถิ่ม ให้เชื้อมันขยายอยู่นี่ล่ะ หมานหมานไปพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละเด้อ <laughs> ได้เต็มกะต่าแหม โอ้ย ไผสิเฮ็ดสิฝันแล้วว่าสิได้มาเก็บเห็ดจนเต็มกะต่าเนาะ ว่าสิมาย่างเล่นซื่อๆ ใด ว่าสิมาย่างเล่นซื่อๆ ใด มาจอบเบิ่งซื่อๆ ผันหมาน หมานเกินคาด อิหยังวะ สุดยอดเลย ป๊าด ตัวนี้ก็เน่าเอาถิ่ม เนี่ย มันเน่าแล้วล่ะ ขึ้นราแล้ว ขึ้นราแล้วจ้ะ ว้าย สุดยอดบ่พี่น้อง เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง อุ้ย <laughs> สุดยอดไหมล่ะคะ นี่ ไปแล้ว คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนรับชมคลิปวิดีโออย่างมีความสุข รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า เฮงๆ รวยๆ เนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อู้หู หมานจริงๆ ค่ะ หมานมาก หมาน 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 กล้องก็ไปทั่วทีปทั่วแดน เทิงเก็บเทิงไห้ต่างหาก สุดยอด